ครับ พบกับ DAMชาแนลเช่นเคยนะครับพามาชมบรรยากาศเช้าๆวันที่ 18 นะครับวันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยครับน้ำท่วมนะครับหลังจากฝนตก 2-3 วันนะมาดู ข้าวก็คงจะล้มระเนระนาดครับนี่ ทางเส้นทาง ระเบิดภูมิสตึงครับถนนเส้นนี้ครับ น้ำเข้าเยอะเลยครับขึ้นมาเยอะครับตรงนี้ นะก็ต้องระบายนะครับต้องระบาย นะครับอันนี้ จะมีท่อขั้นครับตรงเข้าตรงนานะครับ ต้องระบายนะครับ เดี๋ยวจะดูน้ำจะไปตามคลองนะครับ ครับ ดูครับ ไป ข้าวกำลังออกรวงนะครับข้าวกำลังออกรวงนะครับนี่ก็ ตรงนี้จะมีท่อครับขั้น แต่จะมีทางน้ำครับเดินตรงนี้จะ สาเหตุน่าจะเป็นตรงนี้ครับ ไหลช้าครับตรงนี้น่าจะต้องเปิดครับมีตรงนี้แหละที่ ใส่ปลานะครับ เพราะไม่งั้นข้าวจะเสียหมดนะครับ จะระบายลงมาตรงนี้เลยครับ เห็นตรงนี้ครับ ข้ามคลองตรงนี้นะครับ ข้ามคลองตรงนี้นะครับ ข้ามคลองครับข้าม ท่อเบาะตรงนี้ครับท่อเบาะตรงนี้จะออกมาตรงนี้ครับไปตามคลองนะครับ นี่ครับ ทางน้ำนะครับทางน้ำ แต่ตรงที่ให้ดูเมื่อกี้นะเป็นที่ขั้นนะครับเพื่อให้ น้ำดันขึ้นนะครับ ขึ้นไปทุ่งนานะครับแต่เวลานี้ต้องเปิดนะครับต้องเปิดออกไม่งั้นข้าวจะเสียหาย อย่างเยอะแยะเลยนะครับ ต้องเปิดแน่นอนนะครับตรงนี้ เพราะจะให้ทางน้ำ เดินได้สบายนะครับ ตรงนี้ ถ้ากั้นตรงนี้ปุ๊บน้ำจะดันจะตรงนี้ครับจะดันเข้าไปตรงนี้นะครับดันเข้ากับข้ามตรงนี้ครับ เบาะตรงหน้าข้าวเลยนะครับ ตรงนี้นะต้องเปิดครับไม่เปิดครับดูไป เยื้องไปทางนู้นนะครับข้าวจะเสียหายนะครับ สาเหตุก็อยู่ตรงนี้แหละ ต้องเปิดนะต้องเปิดก่อนครับอย่าเพิ่งอยากได้ปลานะครับเพราะมันจะไม่คุ้มกับการเสียหายนะครับ ดูครับถ้า น้ำดันขึ้นครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะออกท่อตรงนี้ประมาณ1 ชุด 2 ชุด 3 ชุด 4 ชุดถึงท่อประปานะครับ แต่ก็ต้องเปิดบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้ทาง น้ำไหลได้เร็วได้สะดวกนะครับตามคลองนะครับเหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะเสียหายมากครับส่วนตรงนี้ครับเป็นทางเข้าที่ตรงเลยนะครับ ก็ ฝากถึงผู้ที่ ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้คุยกันแล้วครับว่าจะเปิดวันนี้นะครับ สงสารข้าวนะครับสงสารข้าวครับเจ้าของก็ไม่รู้อยู่ไหนครับตรงนี้ นาผมก็ติดต่อตรงนั้นด้วยครับก็ น่าจะเสียหายเหมือนกันนะครับ และมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับบ่อเลี้ยงปลาก็น่าจะท่วมแล้วครับ ครับก็ ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ฝนตกอากาศเย็นๆอากาศหนาวจะเข้ามาแล้วครับดูแลสุขภาพครับด้วยความเป็นห่วงจาก ช่อง DAMชาแนลนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้DAMชาแนลด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ